เยี่ยมเยี่ยมเยียนที่ลำปางมากนักนะคะ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยได้มาเยี่ยมตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ได้มีโอกาสไปได้ ได้ฟัง ทางทางทางวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็ได้ได้ฟัง
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจากท่านสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม มิติศาสนา ตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธา เส้นทางสักการะพระธาตุนคร
หนึ่ง ตอนนี้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดและผู้แทนจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั้งแปดจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและคณะทุกท่านที่ได้มาเปิดงานเป็นเจ้าอาวาสก็ขออนุโมทนา ก่อนอื่นนั้นขอกล่าวประวัติโดยสังเขปเพื่อที่จะได้ โดยเจ้าหารศรีพัฒมหาสุรมนตรีเจ้าผู้ครองนครลำปางเป็นผู้บูรณะตาม โอโนชยามะ สาธุโนพันเต